ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นรัฐบาลประมาณการว่าจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วนประมาณ1ล้านล้านบาท จึงไม่อาจดำเนินการโดยวิธีการงบประมาณตามปกติหรือการกู้เงินของรัฐบาลตามกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันได้ จากสถานการณ์ดังกล่าวจึงเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ และเป็นทางเลือกสุดท้ายของรัฐบาลในการที่จะตราพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินในวงเงินไม่เกิน1ล้านล้านบาททั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในเศรษฐกิจในทางเศรษฐกิจของประเทศ และป้องกันภัยพิบัติสาธารณะผมกราบเรียนขอเสนอทั้ง3พรกนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติขั้นตอนภายในมีอีกเยอะนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการใช้จ่ายเงินต่างๆนั้นผมก็จะกำกับดูแลให้ดีที่สุดนะครับให้บางอันมันมีปัญหาอยู่เข้าถึงไม่ถึงบ้างอันนี้ก็จะมีมาตรการต่อไปนะครับในการดำเนินการนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอเสนอในนามของรัฐบาลในนามของรัฐมนตรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในวันนี้ตัวเลข ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 กับตัวเลขของผู้ที่ฆ่าตัวตาย เพราะว่าถูกภาวะกดดันทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย การเยียวยาเป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่การเยียวยาในแบบที่รัฐบาลทำมันเกิดปัญหาในเชิงปฏิบัติ ท่านจะเห็นว่ายิ่งมีการคัดกรอง มากก็ยิ่งหลุดมาก ไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึง คนเดือดร้อนกลับไม่ได้รับประโยชน์ ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมและโศกนาฏกรรม งบฟื้นฟูเศรษฐกิจ เป็นจำนวนเงิน 400,000 ล้านบาท เงินก้อนนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าทางพรรคฝ่ายค้านเราได้มีการปรึกษาหารือกันเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุด เพราะจะเป็นส่วนที่มีปัญหา มีข้อสังเกตว่า ในขณะนี้กระทรวงทบวงกรมต่างๆ ก็ได้ รับตัวเลขแบ่งกันไปแล้วนะฮะ ทั้งที่ ยังพระราชกำหนดนี้ยังไม่ได้ผ่านสภาเลยนะฮะ
ดังนั้นครับท่านประธานครับวงเงินกู้ครั้งนี้เนี่ย ตรงนี้สำคัญครับ มันอาจจะถือเป็นเงินหน้าตักก้อนสุดท้ายของประเทศ ท่านประธานทราบไหมครับว่าตั้งแต่ยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก่อนหนี้กู้ยืมเงินคิดสิ้นสุดในปีงบประมาณ 63เนี่ยนะครับเป็นเงิน 2.662 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ พอท่านมารวมกับการกู้พรก.นี้อีก1ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ต้องไปกู้เงินชดเชยการขาดดุลของปี 64 5แสนล้านบาทรวมเป็นเงินที่ท่านจะต้องกู้ทั้งสิ้นครับ 4.185 ล้านล้านบาท ท่านประธานครับ90 ปีครับถึงจะใช้หนี้หมด ท่านกำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สร้างหนี้ให้กับคนไทยชั่วลูกชั่วหลานครับ
ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพียง 3,045 ราย ที่สำคัญท่านประธาน ผมอยากจะฝากไปยังท่านประชาชนนะฮะ ว่า ผู้ติดเชื้อนั้นรักษาหายไปแล้ว 2,931 คน เกือบ 100% ฮะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกแค่ 60 รายท่านที่ยังอยู่โรงพยาบาล เป็นเรื่องอัศจรรย์ อย่างยิ่ง เป็นฝีมือของการบริหารจัดการ ของผู้นำประเทศ ที่เป็นระดับนำของโลกเลยในสถานการณ์เช่นนี้ ท่านประธานครับ เราติดเชื้อ ไวรัสโควิด อันดับที่2แต่เราดูแลจนเหลือเป็นอันดับที่77ติดอันดับโลกในการควบคุมมาตรการเป็นที่เชื่อถือของโลก ประเทศไทย ถือว่าการทำสงครามครั้งนี้ชนะ เป็นอันดับต้นๆของโลก ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้นะฮะ
ยิ่งถ้าไล่เลียงเหตุการณ์กับทัศนคติของรัฐบาลที่มองว่าโรคโควิด -19 นี้ เป็นเพียงโรคหวัดโรคหนึ่ง ประเมินสถานการณ์ต่ำเกินไปตั้งแต่แรก ปล่อยปละละเลย ให้เกิดการระบาดใหญ่ที่สนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่ 6 มีนาคม และกว่าจะมีมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าประเทศจากประเทศกลุ่มเสี่ยงด้วยการยกเลิกวีซ่า on arrival ก็ปาเข้าไป วันที่ 11 มีนาคม ณ วันนั้น สถานการณ์สายเกินไปแล้ว นี่จึงยืนยันได้ว่า มันไม่ใช่ชัยชนะ แต่มันเป็นการตามเก็บแก้ปัญหาจากความประมาทเลินเล่อของรัฐบาล ที่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์ยากและชีวิตของประชาชน พรรคก้าวไกลยืนยันครับว่าการกู้เงินเป็นเรื่องที่ต้องทำครับอันนี้ไม่มีข้อถกเถียงใดๆสไลด์ถัดไปครับพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทนี้ มีทั้งสิ้นอยู่7หน้า คิดเป็นหน้าละ 1.4 แสนล้าน มี148 บรรทัดบรรทัดละ 6,800 ล้านบาท มี 1375 ตัวอักษร ตัวกะลันตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ96 ล้านบาท นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญครับที่พรรคก้าวไกล ยื่นญัตติด่วนขอให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาภายใต้วิกฤตการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 และหากรัฐบาลยืนยันในความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณของตัวเอง ตามที่ปรากฏในมติครม.เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมอย่างใจจริง รัฐบาลต้องให้ความร่วมมือกับสภาผู้แทนราษฎรในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนี้
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเป้าหมายของรัฐบาลนั้น ต้องการป้องกัน ไม่ให้วิกฤตสาธารณสุขจากโควิดนี้นำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจ ที่ลึก ที่แก้ไขยาก หากเกิดขึ้นแล้ว เพราะเป็นวิกฤต ระดับโลก ยอมรับครับว่า มีความล่าช้าบ้าง มีปัญหาบ้าง ก็กราบเรียนว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยนะครับดำเนินการในเรื่องนี้ ดำเนินการในเรื่องนี้ แล้วเรารับฟังครับ เรารับฟัง ข้อชี้แนะ ข้อท้วงติง ทุกอย่างแล้วการดำเนินการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทำงานของกราบเรียนว่าทำงานหนักจริงๆนะครับ7 วันก็ต้องว่ากันนะครับ เราก็นำมาปรับปรุง ปรับเปลี่ยนวิธี ให้ดียิ่งขึ้น ให้สามารถที่จะตอบสนอง ความต้องการของพี่น้องประชาชน นะครับเจตนารมณ์ของรัฐบาล ที่จะดูแลพี่น้องให้ได้ดีที่สุดสำหรับ วิกฤตที่เกิดขึ้นครั้งแรกเช่นนี้